สี่ มาตรการล่าสุดจากธนาคารออมสิน ภายใต้โครงการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคม ออกมาเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ สี่ กลุ่มสินเชื่อ จุดเด่นอยู่ที่ดอกเบี้ยต่ำ สี่ กลุ่มนี้จะเป็นสินเชื่ออะไรบ้างมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยมีมาตรการล่าสุดจากธนาคารออมสิน ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งธนาคารได้มีการแจ้งข่าวทางเพจหลัก จี เอส บี Society และในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเอง ว่าในตอนนี้ธนาคารได้ขานรับนโยบายของรัฐบาล เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน จึงได้ออกมาตรการรีไฟแนนซ์ที่ชื่อว่า สินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ สี่ กลุ่ม คือ หนึ่ง ลูกหนี้บัตรเครดิต สอง ลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือ Personal Loan สาม ลูกหนี้สินเชื่อ Nano Finance และกลุ่มที่ สี่ ลูกหนี้สินเชื่อบ้าน และต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าธนาคารไม่ได้ปล่อยสินเชื่อใหม่ จะเป็นการรีไฟแนนซ์หนี้เดิมจากสถาบันการเงินหรือ Non-Bank อื่น ข้อมูลนี้อ้อยได้โทรสอบถามเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ Call Center จะเป็นการรีไฟแนนซ์หรือรวมหนี้ที่เราเป็นหนี้อยู่กับที่อื่น แล้วย้ายมาผ่อนกับออมสิน โดยจุดเด่นจะอยู่ที่ดอกเบี้ยต่ำพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษ และเมื่อดอกเบี้ยถูกลงในแต่ละเดือนก็จะผ่อนเบาลงและปิดหนี้ได้เร็วขึ้น เรามาดูที่รายละเอียดของทั้งสี่มาตรการกันค่ะ มาตรการแรกจะชื่อว่า Recard จะเป็นการรีไฟแนนซ์บัตรเครดิตสำหรับคนที่ต้องการกู้เงินไปชำระหนี้บัตรเครดิตของสถาบันการเงินหรือ Non-Bank อื่น แล้วย้ายมาผ่อนกับออมสินในรูปแบบเงินกู้ระยะยาว ซึ่งจะช่วยประหยัดดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยของบัตรเครดิต ปกติจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะลดลงมาเหลือ แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่ง แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้จะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ โดยจะให้กู้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้รวมสูงสุดไม่เกินคนละ ห้าแสน บาท และไม่ต้องใช้คนหรือใช้หลักทรัพย์ค้ำ มาตรการที่สอง ชื่อว่า รีพีโลน เป็นการรีไฟแนนซ์สินเชื่อส่วนบุคคล ดอกเบี้ยของสินเชื่อประเภทนี้เดิมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะลดลงมาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะให้กู้ตามหนี้คงเหลือของสัญญากู้เดิม ก็คือเรามีหนี้กับเจ้าอื่นอยู่เท่าไหร่ ก็จะให้กู้ตามหนี้ที่เรามีอยู่ โดยจะให้กู้สูงสุดไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ ให้ผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน ห้า ปี และที่สำคัญไม่ต้องใช้คนหรือใช้หลักทรัพย์ค้ำต่อมามาตรการที่สามค่ะ ชื่อว่า รีนาโน เป็นการรีไฟแนนซ์สินเชื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระ ในกลุ่มนี้จะเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ ซึ่งเดิมดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อรีไฟแนนซ์จะลดลงมาเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะให้กู้ตามหนี้คงเหลือของสัญญากู้เดิม ก็คือจะเหมือนกับสินเชื่อส่วนบุคคลตะกี้นี้เลยค่ะ คือมีหนี้อยู่เท่าไหร่ก็จะให้กู้ตามหนี้ที่เรามีอยู่ ส่วนการผ่อนจะผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน แปด ปี โดยธนาคารออมสินและบสยจะเป็นผู้ค้ำประกันในการกู้ และมาตรการสุดท้ายคือ รีโฮม เป็นการรีไฟแนนซ์สินเชื่อที่อยู่อาศัย สำหรับคนที่ต้องการกู้เงินเพื่อไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัยกับสถาบันการเงินอื่น ซึ่งเดิมจะคิดดอกเบี้ยแบบลอยตัวอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีแรก ส่วนปีที่สองจะเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็น สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และปีที่สามเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งใน สาม ปีแรกจะคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ วงเงินกู้จะให้กู้ตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านบาท ให้ผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ปีค่ะ พร้อมเงื่อนไขผ่อนต่ำในปีที่หนึ่ง เริ่มต้นผ่อนล้านละ สามพัน บาทต่อเดือน ปีที่สองขยับเป็นล้านละ สี่พัน บาทต่อเดือน และปีที่สามเป็นล้านละ ห้าพัน บาทต่อเดือนสำหรับใครที่มีหนี้อยู่กับที่อื่นและต้องการจะรีไฟแนนซ์เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงสามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา โดยจะเปิดให้ยื่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด และต้องทำนิติกรรมสัญญาภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด คือเขาจะเปิดให้ยื่นกู้ประมาณ สาม เดือนกับอีก เจ็ด วันค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารที่ต้องนำไปยื่นต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ call center ได้แนะนำว่าอาจต้องเป็นการโทรสอบถามกับสาขาที่เราจะขอกู้โดยตรง ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง ทั้ง สี่ มาตรการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์นี้ ส่วนตัวอ้อยคิดว่าเมื่อไปที่ธนาคารแต่ละมาตรการน่าจะมีรายละเอียดหรือเงื่อนไขที่เยอะกว่านี้ และคิดว่าไม่น่าจะง่าย แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่มีทางเลือกอะไรเลย ถ้าในตอนนี้ยังแบกรับดอกเบี้ยที่สูงและในอนาคตอาจจะจ่ายคืนไม่ไหว ก็ให้ทั้งสี่มาตรการนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ และถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์ อ้อยอยากให้โทรเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ call center ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เพื่อจะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด สำหรับคลิปนี้อ้อยขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ